สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำลอดช่องสิงคโปร์กันครับ วันนี้ผมก็จะทำเป็นสีธรรมชาตินะครับ เป็นสีเขียวจากใบเตยนะ ก่อนอื่นให้เรามาเตรียมในส่วนของใบเตยกันก่อนเลยครับ ใบเตยนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้เป็นเตยหอมนะ เสร็จแล้วก็นำมาปั่นเตรียมไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ เติมลงไปเล็กน้อยพอนะครับ กะแค่พอปั่นใบเตยได้ก็พอนะครับ เราต้องการน้ำใบเตยเข้มข้นเลยนะ ใส่แค่นี้พอครับ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ พอปั่นละเอียดได้ที่แล้วก็ให้เรานำมากรองเฉพาะน้ำนะครับ ผมก็ใช้เป็นถุงกรองชาอย่างนี้นะ สะดวกดี หรือว่าใครจะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้เช่นกันครับ นี่ครับ เราก็จะได้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้นแล้วนะ พักรอไว้ก่อนนะครับ ขนุนครับ อันนี้เลือกใช้เป็นขนุนสุกนะ จะได้หอมหวานอร่อยครับ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เวลาหั่นนี้ก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ใครจะหั่นซอยเป็นเส้นยาวๆก็ได้ครับ หรือว่าใครจะหั่นเป็นเต๋าๆเลยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมกันครับ ก็จะมีเป็น น้ำตาลทรายครับ น้ำเปล่าครับ แล้วก็ใบเตยครับ เพิ่มความหอมนะ วิธีการพับใบเตยครับ เคยมีคนสอบถามเข้ามานะ เราก็พับม้วนมาเลยครับ ซ้อนกันแล้วก็เหลือหางให้ยาวหน่อยนะครับ ม้วนมารอบ เสร็จแล้วเราจะไม่ได้กัดฝั่งนี้เข้าไปนะครับ จะทำให้เวลาที่เราต้มแล้วใบเตยจะหลุดได้ง่าย ให้เราอ้อมกลับมาด้านหลังครับ แล้วก็กัดเข้าไปนะ อ้อมเข้ามาด้านหลังแล้วก็ สอดกลับเข้าไปอีกฝั่งครับ แค่นี้ครับ จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆทำให้ เวลาที่เรามัดใบเตยแล้ว ต้มเสร็จแล้วใบเตยก็จะไม่หลุดออกมาครับ เห็นไหมครับ แล้วก็บิดๆสักหน่อยครับ จะได้ออกกลิ่นหอม เสร็จเรียบร้อย ใส่ลงไปต้มได้เลยครับ เสร็จแล้วก็นำน้ำเชื่อมมาตั้งไฟเลยนะครับ นี่เราก็เปิดเตาครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับ อันนี้ให้เราตั้งเคี่ยวจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีเลยนะครับ แล้วก็ใบเตยออกกลิ่นหอมอยู่ในน้ำเชื่อมนะ ใช้เวลาเคี่ยวสักพักหนึ่งครับ นี่ครับ พอสังเกตว่าน้ำตาลละลายดีแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยครับ รอให้น้ำเชื่อมเดือดขึ้นมาก่อนนะ พอน้ำเชื่อมเริ่มที่จะเดือดขึ้นมาครับ ก็ให้เราลดไฟลงนะครับ ใช้เป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับ อันนี้ให้เราเคี่ยวน้ำเชื่อมต่อไปเรื่อยๆนะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 5-10 นาทีครับ อันนี้เราก็ปล่อยต้มไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เคี่ยวน้ำเชื่อมต่อมาได้อีกประมาณ 5-10 นาทีแล้วครับ กลิ่นของใบเตยก็จะหอมอยู่ในน้ำเชื่อมดีแล้วครับ อันนี้ก็ให้เราปิดเตาแล้วก็นำไปพักให้เย็นสนิทก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของกะทิกันครับ วันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นนี่เลยครับ กะทิถุงพาสเจอไรส์ชาวเกาะครับ นี่ก็สะดวกมากครับ แค่ตัดถุงออกมาก็สามารถเทนำมาใช้ได้เลยครับ ปริมาณของกะทินี่ก็ตามความต้องการได้เลยนะครับ ใครชอบทานใส่กะทิมากน้อยแค่ไหนครับ ใช้ประมาณครึ่งถุง แล้วก็เกลือครับเล็กน้อยพอนะ เสร็จแล้วก็นำกะทิมาตั้งไฟได้เลยนะครับใช้ไฟกลางค่อยไม่อ่อนนะครับ นี้เราตั้งเคี่ยวกะทิให้ร้อนได้ที่ก่อนเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องเคี่ยวให้เดือดนะเพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกมันแล้วทานไม่อร่อยนะครับ ก็ให้เราหมั่นคอยคนเรื่อยๆด้วยนะครับเพื่อไม่ให้กะทิแตกมันนะครับ กะให้แค่กะทิร้อนจัดครับแต่อย่าให้เดือดนะ เนี่ยครับพอสังเกตว่ากะทิร้อนจัดได้ที่แล้วนะก็ปิดเตาแล้วก็นำมาพักให้เย็นสนิทเลยนะครับ แล้วก็น้ำใบเตยที่เราคั้นเข้มข้นครับต้มให้เดือดเลยนะครับ พอเดือดจัดได้ที่ก็ใช้ได้แล้วนะให้เรานำไปผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือนวดแป้งกันเลยครับแป้งที่เราใช้ก็จะเป็นแป้งมันครับใส่ลงไปในชามที่เราใช้ผสมเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำใบเตยที่เราต้มจนเดือดจัดนะครับย้ำเลยนะครับต้องเป็นน้ำใบเตยที่ร้อนจัดแบบเดือดจัดเลยนะเพราะว่าเวลาที่เรานำน้ำตัวนี้มานวดแป้งครับต้องร้อนจัดเพื่อให้แป้งสุกบางส่วนครับทำให้เรานวดได้แล้วก็ เวลาเราต้มน้ำใบเตยครับก็จะเป็นตะกอนอย่างเงี้ยให้เราตักเขียวๆไปก่อนเลยนะครับตะกอนตรงนี้จะเป็นสีของใบเตย เป็นปกติครับสำหรับการต้มน้ำใบเตยครับ ใบเตยจะจับกันเป็นก้อนอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเรานวดไปมันก็จะเนียนไปกับแป้งเองครับ ใส่ลงไปแค่พอประมาณก่อนนะครับปริมาณของน้ำแล้วตอนแรกร้อนมากเราก็ใช้เป็นไม้พายก็ได้ครับคนๆก่อน เพื่อให้สามารถใช้มือนวดได้ครับ ปริมาณของน้ำใบเตยต้มสุกเนี่ยครับถ้าเกิด เราต้มหรือว่าเราคั้นออกมาได้น้ำน้อยเกินไปสามารถผสม เป็นน้ำร้อนเพิ่มไปก็ได้นะครับน้ำเดือดจัดน้ำเปล่า แล้วเกิดสีจางเกินไปก็สามารถใช้เป็นสีผสมอาหารมาเติมเพิ่มได้เช่นกันครับ นี่ผมใส่ได้หมดเลย เนี่ยสังเกตดูเวลาแป้งที่โดนกับน้ำต้มเดือดๆนะครับจะจับกันเป็นก้อนเลยนะคือแป้งเขาจะสุกทันทีครับ ก็จะทำให้ ตัวลอดช่องเรามีความเหนียวหนึบเลยแล้วก็สามารถนวดเป็นตัวได้ครับถ้าเกิดน้ำไม่ร้อนจัดอะเวลาเรานวดแป้งจะไม่เกาะเป็นก้อนครับ ทำให้เราไม่สามารถนวดได้นะ พอคนๆสักหน่อยเริ่มคลายความร้อนก็ใช้มือนวดได้เลยครับ สังเกตดูตอนแรกนะยังเป็นขาวๆอยู่เดี๋ยวเรานวดไปแล้วสีของใบเตยก็จะติดอยู่กับแป้งเองครับ ปริมาณของน้ำที่เราใส่ลงไปตอนแรกทยอยใส่เอานะครับอย่าใส่เยอะเกินไปตอนแรกนะเพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปจะเหลวแล้วเรานวดไม่ได้ครับ ปั้นก็ไม่ได้ด้วย ถ้าเกิดน้อยเกินไปก็ทยอยเติมเพิ่มได้ครับ อย่างนี้น้อยไปหน่อยเดี๋ยวผมเติมเพิ่มอีกครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็นวดแป้งมาได้ประมาณ 10 นาทีแล้วครับ สังเกตดูครับนี่ จะนวดให้แป้ง มีความข้นประมาณนี้นะ เห็นไหม ให้มีความนิ่มครับ แต่ว่าไม่ได้แห้งจนปั้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้นิ่มจนเหลวนะ แล้วก็สังเกตครับเนี่ยสีของใบเตยก็เข้าไปอยู่ในแป้งเรียบร้อยแล้ว แต่เราสังเกตดีๆจะเห็นเป็นตัวใบเตยเล็กๆครับ เป็นผงอยู่ สีธรรมชาติครับ แล้วก็หอมด้วย ถ้าเกิดขั้นตอนนี้ครับ ใคร ผสมน้ำใบเตยไม่พอครับ นวดมาแล้วสียังไม่ได้ที่สามารถเติมสีผสมอาหารเพิ่มได้นะครับ ใช้เป็นสีเขียวแก่หรือสีเขียวขี้ม้าก็ได้ครับ เสร็จแล้วให้เราพักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็ นำแป้งที่เรานวดได้ที่แล้วนะครับตอนนี้นำมา คลึงให้เป็นแผ่นแบนๆเลยนะครับ โรยแป้งนวลด้วยนะครับ กันติดเนี่ย แป้งนวลที่เราใช้ก็จะเป็นแป้งมันเหมือนกันนะครับ นี่โรยกันไม่ให้ แป้งติดกับเขียงแล้วก็ไม้คลึงของเราครับ พอบางได้ที่แล้วก็ ตัดให้เป็นเส้นได้เลยนะครับ ความยาวของตัวลอดช่องเนี่ยครับก็ตามความต้องการได้เลยนะครับอย่างผมก็จะทำแค่ เส้นบางๆพอครับ ก็จะตัดเส้นประมาณแค่นี้ 1-2 มิลครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำแป้งที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับนำมาต้มในน้ำเดือดเลยนะให้น้ำเดือดจัดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปต้มได้เลย นี้เราต้มให้ตัวเส้นสุกเลยนะครับคอยคนๆด้วยนะครับจะได้ไม่เกาะกันนะ แล้วก็ปล่อยไว้ได้เลยครับ อันนี้เราต้องต้มสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้เส้นสุกดีนะครับ วิธีการเช็คสุกง่ายๆเลยก็คือ ลองตักขึ้นมาครับแล้วลองไปล้างให้เย็นครับถ้าเกิดเส้นใสแปลว่าสุกดีแล้วครับอันนี้ ก็นำมาล้างดูครับ เกดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยเส้นสุกใสได้ที่แล้วลองชิมดูก็ได้ครับ นุ่มแล้วก็หนึบดีมากครับนี่ใช้ได้แล้วนะให้เราปิดเตาได้เลยครับ เติมน้ำเย็นลงไปในกระทะเล็กน้อยครับ เพื่อละลายแป้งที่เป็น แป้งที่เราเคลือบไว้นะครับตัวแป้งนวลนะ แล้วก็ให้ลอดช่องเย็นตัวลงครับพอลอดช่องเย็นก็จะจมลงมาอยู่ข้างก้นอย่างเงี้ยครับ ช้อนมาใส่น้ำเย็นได้เลยนะครับ อันนี้ให้เราล้างน้ำอย่างเงี้ยนะครับทำหลายๆน้ำนะครับล้างจนกว่าจะหมดเป็นที่เป็นแป้งเหนียวๆข้างนอกครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็นำลอดช่องไปล้างกับน้ำเย็นนะครับล้างหลายๆน้ำเลยนะครับนี่ผมล้างประมาณ 3-4 น้ำนะครับสังเกตดูนี้ก็ใช้ได้แล้ว ตัวแป้งที่อยู่ตามในน้ำก็จะหมดไปแล้วครับก็จะได้เป็นเส้นลอดช่องที่ เป็นเส้นใสนะครับดูนุ่มเหนียวนะลองชิมดูก็ได้นะครับ เหนียวดีมากครับเนี่ยเหนียวยืดเลยลองชิมดูนะ นุ่มแล้วก็หนุบดีมากครับแล้วก็ได้กลิ่นหอมของใบเตยชัดเจนดีมากครับ กลิ่นหอมสุดๆสีสันก็ดูน่าทานครับสีจะเป็นแบบเข้มๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้เป็นใบเตยสดนะ ถ้าเกิดใช้เป็นสีผสมอาหารเราก็เลือกสีได้เลยครับถ้าเกิดชอบใสๆแบบสีออกเขียวใสๆหน่อยก็ใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลอย่างเงี้ยครับหรือว่าเกิดชอบสีเขียวตุ่นๆหน่อยให้มันออกคล้ายๆเป็นสีใบเตยแท้อย่างเงี้ยครับก็ใช้เป็นพวกสีเขียวเยี่ยวม้าหรือว่าสีเขียวแก่ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราสะเด็ดน้ำเส้นลอดช่องขึ้นมานะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้เป็นเส้นลอดช่องที่เราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราใส่เป็นน้ำเชื่อมที่เรา เชื่อมเตรียมไว้นะครับ ผสมลงไปในเส้นพอประมาณนะครับ นี่จะเป็นเทคนิคทำให้เส้นลอดช่องที่เราทำเสร็จแล้วอ่ะจะไม่อืดต่อครับ ไม่ดูดน้ำต่อนะ ปริมาณน้ำเชื่อมนี่ก็กะให้ ทั่วๆกับตัวเส้นลอดช่องเลยครับ เพราะว่าเกิดเราแช่เป็นน้ำเปล่าไว้อะเส้นลอดช่องก็จะดูดน้ำเข้าไปเรื่อยๆครับทำให้อืดแล้วก็เส้นไม่หนึบนะครับ เคล็ดลับเลยนะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว เราก็จะได้เป็นเส้นลอดช่องสิงคโปร์ที่นุ่มเหนียวดีมากครับเนี่ยน่าทานมาก เสร็จแล้วเราก็มาตักเสิร์ฟทานกันเลยนะครับวันนี้เครื่องท็อปปิ้งที่เราเตรียมไว้ก็จะมีเป็นขนุนหั่นเส้นครับแล้วผมก็จะพิเศษด้วยตัวนี้เลย วุ้นมะพร้าวชาวเกาะครับอันนี้เพิ่มความหนึบหนับแล้วก็หอมอร่อยให้กับตัวลอดช่องสิงคโปร์ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของเครื่องท็อปปิ้งนี่ก็ใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับใครจะเพิ่มเป็นข้าวโพดเผือกหรือว่าจะเป็นทับทิมกรอบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาตักทานกันดูครับวันนี้ผมก็จะใส่เป็นเหยือกโหลแก้วอย่างนี้นะครับจะได้ใสๆมองเห็นชัดนะ อื่นก็ ขนุนหั่นเส้นครับที่เราเตรียมไว้นะ ปริมาณก็ตามความชอบเลยครับขนุนนี่ต้องหอมๆเลยครับแล้วจะหวานหอมอร่อยมาก แล้วก็ตามด้วยเส้นลอดช่องที่เรา แช่น้ำเชื่อมเตรียมไว้ครับนี่เส้นยังนุ่มใสไม่เกาะกันครับแล้วก็ไม่อืดด้วยครับ น่าทานมาก ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมครับปริมาณความหวานนี้ก็ตามความชอบเลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่าเรามี น้ำเชื่อมที่อยู่ในเส้นด้วยนะครับใส่ไปแค่ พอประมาณก่อน แล้วก็เพิ่มความหอมมันเข้มข้นด้วยหัวกะทิที่เราเตรียมไว้เลยครับ กะทินี่แนะนำใส่เยอะๆหน่อยนะครับจะได้หอมมันเข้มข้น ดูสิ ดูน่ารับประทานมากครับ แล้วก็น้ำแข็งครับใช้เป็นน้ำแข็งบดหรือว่าจะเป็นน้ำแข็งใสก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยนี่เลยครับ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะครับ หนึบหนับแล้วก็หอมอร่อยด้วยครับ เข้ากันดีมาก นี่เลย เท่านี้ก็น่ารับประทานมากแล้วครับเนี่ยสิ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับอันนี้ก็ คนผสมให้เข้ากันก่อนเลย กลิ่นหอมดีมากครับ น้ำเชื่อมที่เราใส่กับขนุนแล้วก็กะทิหอมๆครับ เสร็จแล้วก็ลองชิมดูนะครับนี่เลย ทั้งวุ้นมะพร้าวเส้นลอดช่องครับขนุนแล้วก็น้ำกะทิน้ำเชื่อมหอมๆครับชิมดูนะ ตัวเส้นลอดช่องก็นุ่มหนึบดีมากเลยครับยิ่งได้ทานคู่กับขนุนหอมๆวุ้นมะพร้าวหนึบหนับแถมด้วยน้ำกะทิเข้มข้นหอมมันครับหวานกำลังดีนะใส่ทานกับน้ำแข็งเย็นๆนี่ชื่นใจดีมากครับแล้วก็เมนูนี้ถ้าเกิดทานเจก็สามารถทานได้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูของหวานที่คลายร้อนได้ดีสุดๆเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ